เห็นเกมไหมวะพี่เห็นเกมไหมไม่เห็นเนาะ มุมแม่งมันได้เว้ย ได้แล้วไลฟ์อยู่ไหม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับนะ สวัสดีครับ ผมวันนี้อยู่กับผมช่างไก่จาก Smile IT Service กันนะครับผมกันอีกแล้วนะ ก็ นานๆเราจะมาไลฟ์กันทีนะ เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะ
โอ้ใช่
โอเคครับผมก็วันนี้นะครับผมเรามีงานไลฟ์หนึ่งตัวนะครับผมซึ่งมาเป็นงานด่วนเลยนะครับผมก็คือสำหรับในการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะกล้องเนี่ยโอเคผมลืมไลฟ์อย่างนี้มานานมากอ่ะก็คือสำหรับในการไลฟ์แบตเตอรี่นะผมไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะ ไลฟ์เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับผมสำหรับ MacBook Air A1466 นะครับผมซึ่งเดี๋ยววันนี้เราทำให้ดูสำหรับใครที่ ยังไม่เคยดูนะครับผมอยากรู้วิธีการเปลี่ยนก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวขอเปลี่ยนซีนก่อนนะครับผมมา อ้าว ชิบหายละ <laughs> เดี๋ยว
แก้ไข
ต้องแก้ไขโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้ไขก่อนโอ้ยลืมเปลี่ยนหัวผม
ด้านบนอ่ะ
เดี๋ยวแก้ไขก่อน โอ้ยตายแล้ว โอเคนี่ผมแก้อะไรโอเคมาครับเรามาดูกันต่อนะครับผม ก่อนอื่นเราก็ไขควง5แฉกครับผมทำการไขน็อตนะครับผมทั้งหมด อาการที่มาในวันนี้คือเป็นอาการในส่วนของ แบตเตอรี่ไม่สามารถที่จะเก็บไฟ อยู่แล้วนะครับผมซึ่งเราทำการเช็คอาการเบื้องต้นแล้วจำนวน cycle เขาประมาณ300กว่านะครับผมแต่ว่า สถานะในส่วนของ condition ไม่ขึ้นนะครับผมเป็น normal ปกติค่อนข้างปกติมาแต่ถามว่าด้วย สถานะที่ไม่ขึ้นแล้วก็ cycle เขาจำนวนเท่านี้สามารถเสื่อมได้ไหมได้นะครับผมได้หลายอย่าง ยกตัวอย่างเช่น ยอดฮิตเลยนะครับ เครื่องไม่ได้ใช้ใช้น้อยมาก อันนี้ต้องจำไว้เลยนะครับผม คนที่ไม่ค่อยได้ใช้มีโอกาสเสื่อมง่ายกว่าคนที่ใช้ทุกวันปกติ นะครับผม เพราะว่าการปล่อยไว้ไม่ใช้เลยนานๆมันจะทำให้ตัวแบตเตอรี่นั้นมันคายประจุนะครับ หมายความว่า อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับผม ที่มันใช้งานแบตเตอรี่นะครับผมไม่ควรปล่อยให้เสื่อมเลยนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวเราถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ ปลดขั้วแบตออกมานะแล้วก็ทำการไขน็อตทั้งหมดนะครับที่ล็อกไว้อยู่
ค้างมาพอดี
แล้ว สักครู่นะพี่
ไปกินโน่น
โอเคยกออกมาแล้วนะครับ
เป็นอยู่อะครับ
เป็นอยู่ครับเป็นอยู่ครับผม
สูตรแบบเสื่อมจริงๆใช่ไหม
ครับผม
บวมมะ
แบตไม่บวมครับผมแต่เพียงแต่ว่าใน อันไหนเนี่ยให้ดูสภาพแบตที่ถอดเนี่ยเพิ่งถอดมาเลย แบตไม่บวมครับแต่ว่าในกรณีของ Mac อะครับผมมันสามารถที่จะ ไม่ขึ้นสถานะฟ้อง cycle เขาน้อยแบตไม่บวมแล้วเสื่อมได้ นะครับ หนึ่งในสาเหตุที่จะเจอใหญ่ๆก็ จะมีเรื่องของการใช้น้อย
อ๋อใช่น้อยก็เป็นเหรอครับ
ว่าใช้น้อยเป็นง่ายกว่าด้วยครับ เป็นง่ายกว่า
เขาเหมือนไฟมันค้างไว้ตรงนั้นใช่ไหม
เพราะว่าการที่เราปล่อยให้แบตเตอรี่อะครับผมมัน ปล่อยไว้นานๆแล้วมันจะทำให้ตัวแบตเตอรี่มันคายประจุ
อ่า
มันคายประจุเสื่อมอุปกรณ์ทุกอย่างที่เป็นที่ใช้แบตเตอรี่อะครับ
ควรให้มัน active ไว้
ควรให้มัน active ใช่ครับผมคือสังเกตง่ายๆ ลักษณะเนี้ยจะเสียเยอะกว่าคนที่ใช้ทุกวัน
เยอะไหมครับเครื่อง
ฝุ่นเยอะไหมผมปัดให้แล้ว เยอะ
น่าจะเยอะพอตัว
เยอะเลยแหละครับแต่ว่าผมปัดทำความสะอาดให้แล้ว
มันได้เย็นขึ้นหน่อย
โอ้ยตอนแรกตรงนี้เลยตรงนี้เลยครับ
ห้องผู้หญิงนะมีแต่แป้ง
<laughs>
อี ลำโพงของ MacBook มันราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ
รุ่นไหนครับ
15 นิ้ว Pro MacBook Pro ครับ15 นิ้วปี 2015 เหมือนกัน
อ๋อ2 A1398 เดี๋ยวสักครู่นะครับ
2,000คือคู่
ลำโพงแตกหามันไม่ได้
คู่หนึ่งใช่ไหม โอ้ราคาจะอยู่ 2,000 ครับคุณพี่
อ๋อถ้าเปลี่ยนลำโพง2,000เลย
ใช่ครับ อันนี้เปลี่ยนคู่เลยนะ เปลี่ยนทั้งซ้ายขวาเลย
ข้าง ข้างละพัน
มันเสียงแบบแตกฟังไม่รู้เรื่องเลยตอนนี้
ติดละ
อ่ะ
โอเค
แบตเสื่อม
แบตเตอรี่ใช้ได้ครับผมนะแล้วก็ ไม่ขึ้นสถานะนะครับผม กล้องดูก่อน แล้วก็ ในส่วนของ ตัวข้างในนะครับ เดี๋ยวดูไซเคิลเขา แบตเตอรี่เดี๋ยวชาร์จไฟก่อน ตอนนี้ 67% เก็บไว้ไหนวะ สักครู่หนึ่งนะครับพี่ เดี๋ยว ขึ้นสถานะชาร์จ โอเคใช้ได้ครับ เดี๋ยวที่เหลือเราประกอบ กันนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะครับ อยากจะเปลี่ยน อะไหล่นะครับผม หรืออยากจะเอาเครื่องมาให้ทำการตรวจเช็คก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับผม โอเค ใช้งานได้แล้วนะครับ โอเค นี่ครับลูกค้า ครับ เดี๋ยวผมวันนี้ผมต้องไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม
กินให้เรียบร้อยแล้วพี่